มาเด็ดลูกกีวีกันค่ะ ตั้งแต่เช้าเลยนะจ๊ะ เข้าสวนเข้าสวนทำงานทำงานจ้า ลูกกีวีดกๆมาแล้วจ้า จะเข้าจะเข้าฤดูหนาวแล้วลูกกีวีก็กินได้แล้วค่ะ เอาไปบ่มสักวันสองวันก็จะสุกแล้ว เอาไปใส่แอปเปิลนะคะ รสจะดีขึ้น จะหวานขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยค่ะ จะทำให้รสชาติหวานขึ้น ถ้าเราให้ นิ่มๆก่อนค่อยไปใส่แอปเปิลไม่ได้นะคะ ต้องใส่ก่อนที่จะนิ่มๆนะคะ ใส่ลูกแอปเปิล ถ้าลูกกีวีสักกระถางหนึ่ง กระถางใหญ่กระถางเล็กก็แล้วแต่เราคิดแล้วแต่เราเก็บได้นะคะ ก็ใส่ลูกแอปเปิลไปสักสองสามลูกนะคะ แอปเปิลก็กินได้ ลูกกีวีก็กินได้ รสชาติจะหวานค่ะ ที่บ้านเราดกมาก ร่วงทิ้งก็มีเยอะค่ะ ที่ต้นก็มองไม่เห็นฟ้าเลยนะคะ ดก แล้วก็เราไม่ได้เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งไม่เยอะค่ะ ก็ยังดก แล้วก็ยังมีลูกเล็กๆอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ ไอ้ที่ร่วงก็ร่วง ไอ้ที่ติดข้างบนก็ติดเยอะมาก ไม่มีที่ว่างสำหรับตะตะไคร้เข้าไปนะคะ ลูกดก ทุกๆปีจะดกค่ะ แต่อีกหนึ่งต้นข้างๆยังไม่ติดลูกนะคะ เพิ่งติดดอกให้ปีที่ปีที่แล้ว แต่รู้สึกจะเป็นเกเกวีสีชมพู แต่ว่าอันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีทอง ก็อร่อยค่ะ รสชาติหวาน ต้องใส่แอปเปิลหน่อยนะคะ ถ้าไม่ใส่แอปเปิลจะจืดหน่อย หวาน แต่ว่าจะรสไม่เข้มข้นเหมือนกับเราใส่แอปเปิลนะคะ ต้องการใส่แอปเปิลไว้ในในในกระถางด้วยค่ะ จะได้อร่อย
センターセンター取ってきな
ก็ กินได้ค่ะ พอนิ่มๆแล้วก็ค่อยจับดู ถ้าลูกมันนิ่มถึงจะกินได้นะคะ ถ้าลูกแข็งๆจะไม่อร่อยนะคะ รอให้ลูกนิ่มๆก่อน แล้วใครชอบนิ่มเยอะก็เอาให้นิ่มเยอะๆ ใครชอบนิ่มนิดหน่อยก็กินได้ตอนนิ่มนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าอ่าจะไม่สุกพร้อมกันนะคะ ลูกเกวีบางลูกก็จะยังแข็งบางลูกก็จะนิ่มนะคะ เวลาเราใส่ด้วยกันไว้เยอะๆ แต่ว่าถ้าลูกไหนถ้าเราอะไรนะ ถ้ามันนิ่มเราก็กินไปได้เลยจ้า กินได้ทุกลูกค่ะ ไม่เอาช้อนตักหรือว่าเราจะแกะเปลือกได้ทุกอย่างเลยค่ะ จะกินแบบไหน คลิปหน้าติดตามต่อนะคะ จะติดลงคลิปให้ดูต่อเนื่องค่ะ ลูกกิวเยอะๆจ้า บ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า